เราเห็นมาแล้วแก้ไข นี่เราก็ไปสร้าง ฟังก์ชันครับ ผมก๊อปตัว get index มาวางใหม่ เปลี่ยนชื่อให้เป็น get edit แล้วก็รับ id มาครับ parameter ของมัน id แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับเป็นไฟล์ id ใส่ลงไปครับ บันทึก ไม่ใช่ครับตรงนี้ครับ view ผมจะเรียก view edit ปึ๊บ แล้ว view edit เราก็จะใช้ view create เดิมครับ copy สร้างขึ้นมาใหม่ blade.php ความแตกต่างของมันคือ ในฟอร์มนี้ครับเราจะใส่ value เข้าไปนั่นเอง เพื่อเติมค่าลงไปในฟอร์มนะครับ user first name last name email password นี่เราไม่มีให้ populate นะครับ password นี้มันโดนเข้ารหัสไปแล้ว บันทึก แล้วก็ตอนนี้ครับ user เราจะเพิ่ม form hidden เข้าไปหนึ่งตัวนะครับ input ชื่อว่า input name id ใช้ hidden value User ID ปึ๊บเซฟ กลับไปที่หน้านี้แล้วก็ refresh ทีนะครับ ทีนี้ผมก็ทดสอบกดปุ่มแก้ไขครับ มันก็เริ่ม method not found นะครับ user edit มีอะไรผิดพลาดนะผมก็ถูกนะเนี่ย get edit public function get edit Folder method not found user edit อ๋อ ใส่ตัว i เกินมาหนึ่งตัวครับ เอามาอีกรอบนึงครับ ดีครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ เอาในหน้าฟอร์มนี้กลับคืนมานะครับ แล้วก็มีค่าปิดขึ้นมาด้วย วิธีการเซฟข้อมูลที่แก้ไขนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมครับ post create กลับมา วางไป เปลี่ยนชื่อ post create เป็น edit เป็น post edit ตามเดิมทุกอย่างเพียงแต่ตรงนี้ครับ user เปลี่ยนจาก create เป็นไฟล์หา ข้อมูลตาม ID นะครับ user แล้วเราจะได้ข้อมูลของ user มา จากนั้นเราก็จะ ทำการอัปเดต แก้ไข ข้อมูลเสร็จแล้วครับ ผมลองบันทึกข้อมูลไป The password confirmation must not match ตรง edit นี้เราไม่จำเป็นต้อง password confirm ก็ได้นะครับ มันก็มี2กรณีนะครับว่าเราจะแก้ไขหรือไม่แก้ไขนะครับ ผมเคย จำได้ว่าผมเคยแก้ได้แล้วนะครับ laravel นะครับ ชื่อว่า unset validate rule นะครับ ซึ่งเราจะต้อง ตรวจก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ If input has password confirmation นะครับ ถ้ามี ตัวนี้เราก็จะเข้าไปข้างในครับ ก่อนนะครับผมเคยเห็นวิธีการ ตรวจนะครับว่าถ้า เราไม่ได้กรอก ตัวช่อง confirm password เนี่ยแต่มันอยู่ในตัวตอน edit เราก็สามารถลบกฎ ที่ว่า confirm ออกไปได้นะครับและถ้ามีการกรอกเข้ามาเหมือนเดิมกฎก็ยังใช้ได้นะครับไม่โดนทำการ unset ออกไป จำไม่ได้ครับ ใช้ยังไงคิดก่อน จำไม่ได้ครับ แต่เพื่อความ ง่ายครับ นี่เลย เหมือนครับการแก้ไขจะกลายเป็นการเพิ่มไปครับ <laughs> มันจะบั๊กซะแล้ว ขออีกรอบขออีกรอบ ขออีกรอบครับ หน้า edit ผมลืมอะไรหรือเปล่า ผมลืมตรงนี้ครับ ผมลืมเปลี่ยน URL ครับ ต้อง refresh หน้าใหม่อีกรอบนึงครับ นี่อ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับเหมาะกับการใช้งาน edit เลย ปึ๊บบันทึกไป ข้อมูลไม่เปลี่ยนไปครับ แสดงว่าเกิดอะไรผิดพลาด ทำการตรวจสอบก่อนครับว่า ค่าที่เข้ามามีอะไรบ้างครับ ID 2ครับ ปุ๊บได้มาครับได้ user ออกมา อ๋อ แม่นแล้วพระเจ้าจอร์จ ผมลืมใส่ข้อมูลที่จะ บันทึกลงไปครับ ด้วย input all ครับใส่ข้อมูลที่เราจะต้องการอัปเดตลงไปแล้ว นี่ก็เป็นการอัปเดตแบบ mass assignment เหมือนกัน ไม่ต้องเสียเวลา assign ข้อมูลทีละคอลัมน์นะครับ ปุ๊บ ทดสอบแก้ไขไม่ดีขอแก้ตัว โอเคครับผ่านแล้วการแก้ไขครับ สำหรับสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับเป็นการลบนั่นเองครับ การลบนั้น ก็สร้าง button มาใหม่ครับ ชื่อว่าลบ ใส่ไอคอน มันถังขยะให้มันไปครับ พี่ไปวางที่หน้า index ครับ แล้ว URL มันก็จะวิ่งไปที่ delete ไป refresh ดูปุ่มมาแป๊บหนึ่งครับ ปุ๊บเราได้ปุ่มมาละ ไปเราก็ไปสร้าง ฟังก์ชันที่ใช้ลบครับ ฟังก์ชัน ชื่อว่า get delete get delete รับ ID ขึ้นมา จากนั้นก็ใช้ user ครับ ตัวแปร user ขึ้นมารับ ข้อมูลครับ โมเดลที่เราจะทำการลบ user file id แล้วก็ user delete พอฟังก์ชัน delete ขึ้นมาลบ แล้วก็ return select user index ครับ พร้อมกับ message ที่บอกว่า success ใส่เป็น integer แล้วกัน ลบข้อมูลเรียบร้อย ปุ๊บเซฟครับ กลับไปที่หน้านี้ครับแล้วก็กด ลบตรงนี้ครับ Undefined variable user เราไม่ ควรใช้ return แบบนี้ครับ เราควรจะ ใช้ return redirect นะครับ Back แบบนี้ครับถึงจะ ดู ถึงจะผ่านนะครับ อะไรเนี่ย try to get property on non-object บรรทัดที่ 24 ขอดูข้อมูลแป๊บนะครับ กว่าจะมีอะไรผิดพลาดไป ปุ๊บ save ดูใน มันมีค่าอะไรกันเนี่ย ปึ๊บได้ สองตัว เข้าไปดูครับ มันยากเหมือนเดิม ขออนุญาตชู array ใช้ตอบคอเลยชัวร์เลยเพื่อแปลงค่าตรงนี้ให้เป็น array ครับ เราจะได้ดูง่ายขึ้น ได้อะไรเข้ามาแล้ว ทึบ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  โอเคก็มีค่าอยู่นะครับ มีค่าอยู่ทั้งหมดแล้วครับแต่ มัน error อะไรเนี่ย ต้อง debug แบบนี้ครับ step step ไปเลยเป็นบรรทัดบรรทัดไป D โอเคครับมันเป็น error ตรงเพราะ รูปนะครับ เราไม่ใช้รูปจากน็อตนะครับเราจะใช้จาก user นะครับ โอเคผ่านแล้วครับ โอเค ทีนี้เรามาทดสอบการลบข้อมูลใหม่อีกรอบหนึ่งกดลบไป ปุ๊บเรียบร้อยครับลบข้อมูลเสร็จแล้วครับ สำหรับ การครัชแบบเบื้องต้นของผมก็ ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการถามครับถามตอบครับ เซสชั่นถามตอบนะครับ ทีครับใครมีอะไร อยากจะสักถามก็ สอบถามมาได้นะครับ ไม่ก็งั้นผมก็ขอจบเซสชั่นนี้นะครับร้อนมากไปเปิดพัดลมกัน
You are now unmuted.